เทศกาลสารทตงชิว เมื่อดารุณีทั้งสองแนะนำตัวต่อจานจือแล้วทำให้เขาทราบว่านางทั้งสองเป็นศิษย์ของหุบเขาผาพยัคฆ์ขาว เจ้าโอสถสายรุ้งเศร้าเยียเทียน เคยเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับหุบเขาผาพยัคฆ์ขาว ท่านเล่าว่าก่อนที่ท่านจะเรนกาย มีความสนิทสนมกับเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวอยู่บ้าง บัดนี้สองดารุณีเข้าใจว่าจานจือมิใช่ชาวยุทธดังนั้นเขาจึงมิต้องการกล่าวถึงเกี่ยวกับหุบเขาผาพยัคฆ์ขาว ให้กับทั้งสองดารุณีรับทราบว่าเขาเคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้างเช่นกัน คนทั้งสามสนทนาพลางก้าวเท้าเดินไปยังศาลเจ้ารัง จานจือเดินนำหน้าดารุณีทั้งสองไป ซื่อเหมี่ยนกับอวิยะอี้เซินบอกว่านางเป็นศิษย์ของหุบเขาผาพยัคฆ์ขาว เคยติดตามอาจารย์ออกท่องยุทธหลายหน ดารุณีที่มีนามว่าอวิยะอี้เซินกล่าวถามจานจือว่า นี่สหายน้อยอีกเดือนกว่าจะถึงเทศกาลสารทง่วนเซียวแล้ว เจ้าคิดจะไปท่องเที่ยวชั่วโมงโคมไฟ ในตัวเมืองลั่วหยาง หรือไม่ จานจือ เขาไม่ทราบว่าเทศกาลสารทง่วนเซียวคืออะไร เพราะตั้งแต่เล็ก ได้แต่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเย้ยอรุณหลังเขา ไม่เคยเข้าเมืองแม้แต่ครั้งเดียวจึงเรียนกับสองดารุณีไปตามตรงว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเทศกาลสารทง่วนเซียว เป็นเทศกาลกระไร ใช่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า หรือไม่ ในวันนั้นผู้คนเขากระทำสิ่งใดกัน เนื่องด้วย ตนเองอาศัยอยู่หมู่บ้านหลังเขา วันๆเอาแต่ช่วยงานมารดามิมีเวลาออกมาท่องเที่ยว ดังนั้นจึงไม่ทราบว่าเทศกาลง่วนเซียว มีความสำคัญเช่นไร อีกทั้งยังเกี่ยวข้องกับเขาด้วย หรือไม่ เมื่อทั้งสามก้าวเท้าเข้าในศาลเจ้ารางแล้วศิษย์ทั้งสองของหุบเขาผาพยัคฆ์ขาว นางทั้งสองจึงช่วยกันเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับเทศกาลสารทง่วนเซียวให้จานจือฟัง โดยทั้งสองเล่าว่า เทศกาลสารทง่วนเซียว คือคืนที่พระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกในรอบปี ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือนอ้าย ทุกบ้านจะนิยมกินขนมบัวลอยกันในครอบครัว พร้อมกับออกจากบ้านเที่ยวชั่วโมงการประดับโคมไฟ เพื่อความเป็นสิริมงคลดังนั้นจึงมีการเรียกเทศกาลนี้อีกชื่อหนึ่งว่าเทศกาลโคมไฟ สหายน้อย เจ้าไม่เคยออกมาท่องเที่ยวชั่วโมงโคมไฟเลย หรือ ดารุณีนามอวิยะอี้เซินเอ่ยถามจานจือ สีหน้านางคล้ายแปลกประหลาดใจอยู่บ้าง เขารีบกล่าวตอบกลับไปตามความสัตย์ว่า ไม่เคย ข้าพเจ้ามิเคยออกมาเที่ยวชั่วโมงสักครั้งเดียว ตั้งแต่เด็กกระทั่งเติบโต ล้วนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเชิงเขามิเคยเดินทางเข้าเมืองหลวงแม้แต่คราเดียว ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมิเคยท่องเที่ยวจริงๆ ดารุณีนำซื่อเหมี่ยน สีหน้านางแม้มิได้แสดงความแปลกประหลาดใจ แต่ภายในใจอดสงสัยอยู่บ้าง จึงกล่าวถามจานจือขึ้นบ้างว่า เช่นนั้น ครอบครัวของเจ้าคงต้องทำขนมบัวลอย ให้เจ้ารับประทานสินะคำถามนี้ของดารุณีนำซื่อเหมี่ยน คล้ายกับมีก้อนอะไรมาจุกอยู่บริเวณหน้าอกของเขา ได้ยินคำว่าครอบครัวทำให้เขานึกถึงใบหน้าป้าหนิวขึ้นมา ใช่แล้วเขายังพอนึกออกอยู่บ้าง ป้าหนิวเคยทำขนมบัวลอยให้เขารับประทาน แต่ไม่เคยบอกว่ามีความสำคัญเช่นไร จดจำได้ว่าป้าหนิวจะบรรจงปั้นแป้งเป็นลูกกลมๆแล้วนำไปต้มในน้ำกับน้ำตาล ใน1 ปี ป้าหนิวจะทำขนมบัวลอย ให้จานจือรับประทานครั้งหนึ่ง เขายังเคยสงสัยเช่นกัน ว่าไฉนป้าหนิวจึงทำขนมบัวลอย เพียงปีละครั้งเดียวเท่านั้นเอง จานจือเพิ่งจะเข้าใจในตอนนี้ การทำขนมบัวลอยรับประทาน ยังมีความสำคัญกับคนในครอบครัวด้วย อีกทั้งยังเกี่ยวข้องกับเทศกาลที่เรียกว่าสารทง่วนเซียวอีกด้วย ต่อจากนี้เล่า เขาจะรับประทานขนมบัวอันแสนอร่อยได้ที่ไหน ใครจะทำขนมบัวลอยให้เขารับประทาน ป้าหนิวท่านก็ตายจากเขาไปแล้ว คิดถึงตรงนี้ น้ำตาลูกผู้ชายไหลพรั่งพรูอย่างลืมตัว ไม่สามารถกลั้นความรู้สึกเอาไว้ได้ ตั้งแต่เล็กกระทั่งเติบโต ป้าหนิวทั้งรักทั้งทนุถนอมตนดังแก้วตาดวงใจ ไม่มีคราวใดที่ป้าหนิวจะโกรธตนเลยแม้สักครั้งเดียว เขาเองรักและกตัญญูต่อป้าหนิวเช่นกัน ครั้งนั้นเพื่อช่วยเหลือเขา ป้าหนิวถึงกับตัวเข้าเสียงยอมตาย ภาพวันที่ป้าหนิวมารดาบุญธรรม จ้องมองเขาด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์ก่อนสิ้นใจ ภาพนั้นยังฝังแน่นตราตรึง อยู่ในความทรงจำของจานจือ เมื่อนึกถึงภาพนั้นขึ้นมา ผนวกกับเรื่องราวที่สองดารณีกล่าวถาม คล้ายดังทำนบเขื่อนพังทลายลง น้ำตาพรั่งพรูอย่างไม่อายขายหน้า ดารุณีทั้งสองนางเหลียวมองหน้ากัน ต่างอธิบายความรู้สึกออกมามิได้ กับภาพตรงหน้าเช่นกัน ทั้งซื่อเหมี่ยน และอเวียอี้เซิน ต่างรู้สึกรันทดหดหู่ไม่น้อยกับภาพตรงหน้า อดสะทกสะท้านสะเทือนใจมิได้ บุรุษหนุ่มตรงหน้านางทั้งสอง ร่างกายแข็งแรงกำยำ กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นโดยมิได้เสเสรง น้ำตานองหน้าน้ำมูกเนืองนองสองข้างแก้ม อเวียอี้เซินจึงล้วงผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่ง สีขาวสะอาดตาในแขนเสื้อ ยื่นส่งให้พร้อมกล่าวว่า สหายน้อย เจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไป หากข้าและศิษย์พี่กล่าวอะไรผิดไปไม่ถูกต้อง เจ้าอย่าได้ถือสาหาความ หากเจ้ามีเรื่องราวไม่สบายใจ กระทั่งมิอาจระบายให้กับผู้ใดได้ เจ้าบอกเล่าให้ข้ากับศิษย์พี่ฟังก็ได้ เผื่อบางทีข้ากับศิษย์พี่อาจจะช่วยเหลือเจ้าได้บ้างก็ได้ จานจือ รับผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตา เช็ดน้ำมูก พลางเล่าให้สองดารุณีทั้งสองฟังว่า ข้าพเจ้า ตัวคนเดียวลำพัง ตั้งแต่เด็กมีเพียงมารดาบุญธรรมชูเลี้ยง ท่านเปรียบเสมือนญาติสนิทเพียงผู้เดียว ที่ข้าพเจ้ามีอยู่ในขณะนั้น ตอนนี้ท่านมาตายจากข้าพเจ้าไป ตายไปด้วยน้ำมือคนชั่วช้าสามาน3 คน เมื่อเช็ดน้ำตาน้ำมูกอีกครั้ง จานจือส่งเสียงกล่าวต่อว่า หลังจากนั้นข้าพเจ้าได้รับการช่วยเหลือจากเฮมเว่ยคู่หนึ่ง คนทั้งสองนั้นดียิ่งกับข้าพเจ้า พวกเขานำข้าพเจ้าไปฝากกับอาวุโสท่านหนึ่ง จานจือมีสีหน้าดีขึ้น หลังจากได้ร้องให้ระบายความเศร้าโศกออกมา กล่าวต่อว่า ยามนี้ข้าพเจ้าเพิ่งมีโอกาสกลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง ดังนั้นจึงคิดจะแวะไปเคารพหลุมศพมารดา ที่หมู่บ้านเย้ยอรุณสักครั้ง เพื่อแสดงถึงความกตัญญู ไม่แน่นักในวันหน้า ข้าพเจ้าจะมีโอกาสกลับมาอีก จานจือไม่ได้เล่ารายละเอียด ว่าเขาไปอยู่หุบเขาสายรุ่ง เพื่อฝึกวิชาฝ่ามือแต่ประการใด บอกแต่เพียงว่าเขาได้รับความช่วยเหลือ จากเฮมเว่ยคู่หนึ่งนำเขาไปฝากไว้กับอาวุโสท่านหนึ่ง ยังแดนกังน้ำเท่านั้นเอง ซื่อเหมิยนส่งเสียงกล่าวว่า สหายน้อย ชีวิตเจ้าช่างอาภัพนัก เจ้าอย่าได้โศกเศร้าเสียใจเกินไปเลย จงเข้มแข็งให้มากไว้ ดารุณีทั้งสองนาง ต่างรู้สึกสงสารต่อโชคชะตาของจานจือยิ่งนัก ด้วยวัยของนางทั้งสอง นับไปแล้วยังมากิโลกรัมว่าจานจืออยู่2-3 ปี นางทั้งสองเองกลับรู้สึกคล้ายเขาเป็นดั่งน้องชาย ของนางทั้งสองมิปาน ดารุณีนำซื่อเหมิยน จึงกล่าวขึ้นว่า สหายน้อย หากเจ้าไม่มีครอบครัวหลงเหลืออยู่ เราสองคนจะทำขนมบัวลอย ให้เจ้ารับประทานเอง เจ้าอย่าได้เสียใจไป แต่หากเจ้าอยากร้องให้ออกมา เพื่อระบายความอึดอัดกลัดกลุ้ม เจ้าจงร้องออกมาเถิด หลังจากได้ร้องไห้แล้ว เจ้าจะรู้สึกดีขึ้นเอง หลังจากหยุดร้องไห้แล้ว จานจือรู้สึกว่าเขาดีขึ้นจริงๆ รู้สึกว่าสมองปลอดโปร่ง ความรู้สึกคล้ายมีก้อนใดจุกอยู่บริเวณหน้าอก บัดนี้คล้ายกับไม่รู้สึกเช่นนั้นแล้ว เขาพบว่าผ้าเช็ดหน้าผืนนั้น บัดนี้เปียกชุ่มไปด้วยน้ำตากับน้ำมูกของเขา จึงกล่าวกับดารุณีนามอวิยะอี้เซินว่า ขอบคุณแม่นางอี้เซิน ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ ไว้ข้าพเจ้าจานจือซักทำความสะอาดแล้ว ข้าพเจ้าค่อยคืนให้กับแม่นาง ในภายหลังได้ หรือไม่ อวิยะอี้เซิน นางส่ายหน้าเที่ยวหนึ่ง พร้อมกับกล่าววาจากับเขาว่า ไม่ต้องมอบคืนข้าหรอก ถือว่าข้าให้เจ้าเป็นของขวัญก็แล้วกัน ตอบแทนที่เจ้ายินยอมแบ่งพื้นที่หลับนอน ให้พวกเราทั้งสองพักแรมในศาลเจ้านี้ด้วย มิทราบว่าเจ้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว หรือไม่ จานจือพยักหน้าตอบ กล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว หลังจากผ่านการร้องไห้ คล้ายเป็นการระบายชนิดหนึ่งทำให้จานจือรู้สึกดีขึ้นมาก ดารุณีสองกลับมีอัธยาศัยดียิ่ง รักษามารยาทแต่ทว่าเป็นกันเองมิถือเนื้อถือตัวแต่อย่างใดท่าทีมีไมตรีที่ดีต่อเขาเสมือนกับเขาดุจญาติสนิทผู้หนึ่งอวิยะอี้เซิน จึงกล่าวขึ้นบ้างว่า หากเจ้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว เราทั้งสองปลาบปลื้มยินดี ดังนั้นข้าจะเล่าตำนาน เกี่ยวกับเทศกาลสาทรง่วนเซียว ให้เจ้าฟังสักเรื่องหนึ่งเจ้าต้องการฟัง หรือไม่ จานจือพยักหน้าตอบ พร้อมกล่าวว่า ดีๆหากพวกท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง นับว่าวิเศษนักสำหรับผู้ด้อยความรู้เช่นข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยากฟังเป็นที่สุด ขอบคุณแม่นางทั้งสองที่เสียเวลา อวิยะอี้เซิน ส่งเสียงกล่าวว่า มิเป็นการเสียเวลา เจ้ามิต้องเกรงออกเกรงใจไป พวกเราสองคนเต็มใจบอกเล่าให้เจ้าฟัง ซื่อเหมี่ยนได้ยินจานจือเรียกหานาง และศิษย์น้องของนางว่า แม่นางกระทั่งติดปากไปแล้ว จึงคิดว่าเขานั้นไร้ญาติขาดมิตร หากให้เขาเรียกหานาง กับศิษย์น้องว่าพี่สาว ไม่แน่นักอาจทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเท่าใดนัก จึงกล่าวว่า เจ้าอย่าได้เรียกหาข้าสองคน ว่าแม่นางอยู่เลย ต่อไปเจ้าเรียกเราสองคนว่า พี่สาวจะดี หรือไม่ หากเจ้ามีรังเกียจพี่สาวสองคน พวกเราต้องการให้เจ้าเรียกหาเช่นนั้นข้าว่าจะดูสนิทสนมเป็นกันเอง ดีกว่าเรียกแม่นางเช่นนั้น แม่นางเช่นนี้ เจ้าว่าดี หรือไม่เซียวจือ จานจือ รู้สึกยินดียิ่งนัก ที่ดารุณีทั้งสองอนุญาตให้ตนเรียกหาว่าพี่สาว รีบกล่าวกับพี่สาวทั้งสองว่า ข้าพเจ้าจานจือ เป็นเพียงคนธรรมดาสามัญ หากมีวาสนาได้รับความเมตตาจากพี่สาวทั้งสอง นับว่าเป็นของขวัญอันมีค่ายิ่งของข้าพเจ้าแล้ว เช่นนั้นต่อไป ข้าพเจ้าขอเรียกหาท่านทั้งสองว่าพี่สาวก็แล้วกัน ดารุณีสองนาง หันมองหน้ากัน อดที่จะอมยิ้มออกมามิได้กับคำพูดที่มิได้เสแสร้งของจานจือ จากนั้นนางทั้งสอง ต่างผลัดกันเล่าตำนาน เกี่ยวกับเทศกาลสารทง่วนเซียวให้เขาฟัง ตำนานมีอยู่ว่า ตำนานที่เกี่ยวกับเสนาบดี ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา และความกรุณา กับหญิงสาวยอดกตัญญูในสมัยกษัตริย์อูตี้ ของราชวงศ์ฮั่น ในเมืองหลวงฉางอัน ท่ามกลางหิมะโปรยปราย ในช่วงใกล้วันตรุษจีน ขณะที่เสนาบดีนามตงฟางซั่วกำลังเดินชั่วโมงดอกเหมยในอุทยาน ได้พบพานางกำนันผู้หนึ่งกำลังจะกระโดดบ่อน้ำฆ่าตัวตาย จึงได้ขัดขวาง และขอทราบถึงสาเหตุ นางจึงได้เล่าความทุกข์ให้ฟังว่า นางชื่อหยวนเซียว ถูกส่งเข้ามาอยู่ในวังตั้งแต่เยาว์วัย และขาดการติดต่อจากครอบครัว เมื่อถึงยามตรุษเช่นนี้ จึงคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง ที่เคยร่วมกันรับประทานอาหาร ในวันตรุษจีนอย่างอบอุ่น และมีความสุข อีกทั้งรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอกตัญญูจึงตั้งใจจะฆ่าตัวตายหนีความทุกข์ เสนาบดีตงฟางซั่วจึงปลอบใจ และให้สัญญาว่าจะทำให้นางได้พบกับครอบครัว ในวันเพ็ญ15ค่ำเดือนอ้าย วันสารทที่สอง จากนั้นตงฟางซั่วจึงได้กระจายข่าวลือไปทั่วเมืองหลวงว่า เมืองฉางอันมีเคราะห์ร้าย จะถูกไฟเผาไหม้ทั้งเมือง ในคืนวันเพ็ญ15ค่ำเดือนอ้าย แต่ก่อนจะถึงวันนั้น จะมีหญิงสาวสวมชุดแดง ขี่ลามาเตือนชาวเมืองก่อน จากนั้นได้เกณฑ์ชายชราไปรอต้อนรับ เมื่อชายชราไปพบนางชุดแดง ให้อ้อนวอนต่อนาง นางจึงได้กล่าวต่อชายชราว่า เง็กเซียนฮ่องเต้ต้องการเผาเมืองฉางอัน ให้ลุกไม่แดงฉาน หากนางไม่เผาเมือง เง็กเซียนฮ่องเต้จะลงโทษนางได้ และฝากส่งสาสอการันนอนี้ ให้แก่ฮ่องเต้อูตี้ด้วย เมื่อความไปถึงฮ่องเต้ พระองค์ทรงตกพระทัยมาก จึงมีราชโองการให้ตงฟางซั่วสั่งการให้ขุนนาง และประชาชนทุกครัวเรือนในนครฉางอัน จุดโคมไฟสีแดงทั่วทั้งเมือง และให้ชาวบ้านถือโคมแดง ออกมาเดินตามท้องถนน ในคืน 15 ค่ำเดือนอ้ายโดยพร้อมเพรียงกัน ให้แสงไฟสีแดงสว่างไสวทั่วทั้งเมือง พร้อมให้มีการจุดประทัด และดอกไม้ไฟอย่างอึกทึก เพื่อล่วงเน็กเซียนฮ่องเต้ ว่าไฟกำลังลุกไหม้นครฉางอันอย่างรุนแรง ตงฟางซั่วจึงได้จัดให้นางหยวนเซียว อยู่ในกลุ่มผู้ที่เดินถือโคมแดงเดินนำชาวบ้าน และให้โอกาสนางได้เดินทางกลับบ้าน เพื่อทำขนมทางถวน บัวลอย และรับประทานร่วมกับครอบครัวอย่างมีความสุข จากเหตุการณ์ครั้งนั้นสำนักพระราชวังจึงได้ยึดถือเป็นงานประเพณีต่อเนื่องกันมา ตราบจนทุกวันนี้ เล่าถึงตอนนี้สองดารุณีหันมาจึงพบว่าจานจือกำลังหลับไหลไปพอดีดังนั้นนางทั้งสอง จึงชักชวนกันไปอีกฟากหนึ่งของศาลเจ้า เอนกายลงนอนเคียงข้างกัน บนหญ้าแห้งกองหนึ่ง เมื่อทั้งสองหลับไหลไปเพียงครู่เดียว นอกศาลเจ้าร้างแห่งนี้ มีเงาร่างสายหนึ่ง เพิ่งสาทยานผ่านหน้าศาลเจ้าไป ด้วยระดับความเร็วดุจวิญญาณภูตพรายตนหนึ่ง หมู่ตึกกระเรียนฟ้า ไม่ทราบว่าเวลาผ่านไปกี่ยามแล้ว แต่ทว่าเงาร่างสายนั้น พุ่งร่างมุ่งตรงสู่หมู่ตึกกระเรียนฟ้าของหลิวซุ่นกงกง คืนนี้ภายในหมู่ตึกกระเรียนฟ้า หลิวกงกงมิได้อยู่ในตัวตึก เนื่องจากเดินทางไปวัดเส้าหลินได้2 วันแล้ว ในตัวตึกคงมีแต่ยอดฝีมือของหลิวกงกง และมือดีอีกมากมายหลายคน หลิวซุ่นกงกง ไปเส้าหลินครานี้โดยลำพัง คล้ายกับไปหารือเรื่องราวหนึ่งที่ไม่อยากเปิดเผย คาดเดาว่าอาจเกี่ยวข้องกับการชุมนุมชาวยุทธซึ่งกำลังใกล้มาถึงนั่นเอง ดังนั้นก่อนออกเดินทาง หลิวซุ่นกงกงจึงมีคำสั่ง กำชับให้ทุกฝ่ายจัดเวรยามอย่างแน่นหนา ทุกครึ่งชั่วยามจะต้องออกตรวจตราทุกซอกมุมของตัวตึก หัวหน้าตึกทั้งสีได้แก่ หัวหน้าตึกหกหุ่นอันสุย หัวหน้าตึกเมฆาฉีฟาน หัวหน้าตึกอินซีตาถง และหัวหน้าตึกโกชสีเกาฉวน ทั้งสี่ประจำอยู่ในแต่ละตึก นอกจากนั้น ในแต่ละตึกยังมีสมุนมือดีอีกตึกละ10 กว่าคน ส่วนตึกที่อยู่ตรงกลางมีชื่อว่าเทพปักษา หลิวซุ่นกงกงมอบหมายให้โต๊กมอเต็กใต้ซือ กับเลอต้าเต๋อ พร้อมด้วยเซินซื่อสูงอวีรับผิดชอบ ส่วนด้านหน้าตึกจัดเวรยามไว้อีก10 คน แยกย้ายกันยืนประจำจุด จุดละ2 คนด้วยกัน ด้านหลังตึกซึ่งเป็นสวนอุทยานมีต้นไม้นานาพันธุ์ ดอกไม้งดงามหลากสีสัน ทางเดินที่อยู่ด้านหลัง สร้างเป็นพื้นหินอ่อนสีเข้ม ตัดผ่านกลางสวนยาวไปถึงเก๋งรูปแปดเหลี่ยม ซึ่งปลูกสร้างอยู่กลางสระน้ำอันเต็มไปด้วยกอบัวที่กำลังออกดอกโผล่พ้นผิวน้ำอยู่เรียงราย ทั้งดอกสีขาวสีแดงส่งกลิ่นหอมเย็นโรยริน เหนือผิวน้ำปกคลุมด้วยละอองไอน้ำสีขาว ที่ร่วมตัวระเหยขึ้นสู่ชั้นอากาศ รอบๆขอบสปลูกต้นหลิวเป็นทิวแถวดูร่มรื่น บางกิ่งใบทิ้งตัวย้อยลงสู่ผิวน้ำอันใสสะอาด ถัดมาเป็นกำแพงศิลาสูงราว10 กว่าวา ด้านหลังจัดเวรยามไว้ถึง30คน กระจายกันอยู่ทั่วทุกจุด ผู้ที่ดูแลด้านหลังได้แก่เทวทูตซ้ายขวา เจียฮุยกับเจียจิ้ง ส่วนบริวาร และเด็กรับใช้ ต่างแยกย้ายอยู่ตามห้องหอของตนเอง คืนนี้เป็นคืนเดือนมืด คืนหนึ่งค่ำเดือน12 บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัดวังเวง มีเพียงสายลมพัดแผ่วบางโคมไฟสีแดงหลายดวง ที่จุดไว้ตามมุมตึกแกว่งไกวไปมาช้าๆครั้งกระโน้น ตั้งแต่หมู่ตึกกระเรียนฟ้า มีคนตายเมื่อครั้งงานอวยพรหลิวซุ่นกงกง ทุกค่ำคืนจะจัดเวรยามไว้อย่างรัดกุม ที่ผ่านมาไร้เรื่องราวรบกวน ร่างนั้นเมื่อทะยานจวบจนใกล้หมู่ตึกกระเรียนฟ้าชะลอฝีเท้าลง จากนั้นอ้อมเลียบกำแพงสูงมาทางด้านหลัง ซึ่งเป็นสวนอุทยาน เมื่อมาถึงด้านหลังแนบใบหูกับกำแพง ฟังเสียงภายในว่ามีสิ่งใดผิดปกติ หรือไม่ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีเสียงใด ร่างนั้นกระโดดคราเดียว แล้วทิ้งตัวลงบนกำแพงสูง10 กว่าวา ตำแหน่งที่ทิ้งตัวปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ผู้ที่มาอยู่ในอาภรณ์สีครามเข้ม ใช้ผ้าปิดใบหน้ามิดชิด ตั้งแต่กลางจมูกลงมามิได้พกพากระบี่อาวุธ ขณะที่ซุ่มอยู่บนกำแพง มีเวรยามถือคบไฟเดินตรงมา5 คน คนทั้งห้ามือถือกระบี่เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา เมื่อคนทั้งห้าเดินเข้ามาใกล้ห่างไม่ถึง10 วา จากแสงสว่างของคบไฟสองกระทบร่างของคนปิดหน้า คนปิดหน้าเองกลับมิได้หลบหนีหรือหลบซ่อนกายแต่อย่างใด เมื่อทั้งห้าคนแหงนหน้าขึ้นไป เห็นคนปิดหน้าอยู่บนกำแพง รู้ทันทีว่าเป็นคนร้าย ต่างขยับอาวุธในมือ พร้อมกับขยับริมฝีปากส่งเสียงบอกคนอื่นๆว่ามีคนร้าย แต่ยังมิทันได้เปล่งเสียงออกมา คนปิดหน้าบนกำแพงทิ้งตัวลงมาจากบนกำแพง พร้อมกับแขนซ้ายเหยียดตรงออก มือคว่ำลงนิ้วทั้งห้าแนบชิดติดกัน จากนั้นสะบัดฝ่ามือเพียงเล็กน้อย แทบมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวบังเกิดเป็นพลังไร้สภาพกลุ่มหนึ่ง แยกย้ายเป็นห้าสายใส่ตำแหน่งคนทั้งห้า ร่างคนผู้นั้นยังไม่ทันบรรลุถึงพื้นเบื้องล่าง ทั้งห้าคนต่างยืนแข็งทื่อมิเคลื่อนไหวแล้ว คนผู้นั้นเมื่อเท้าแตะพื้นวิ่งเข้าหาตัวตึกด้านใน ดูฝีเท้าแผ่วเบาไร้น้ำหนัก วิชาตัวเบาสูงเยี่ยมยากพบพาน เวรยามทั้งห้าคนต่างถูกจี้สกัดจุดโดยมิได้สัมผัสต้องร่าง ความรวดเร็วของพลังฝีมือที่ใช้ แทบไม่ทันกระพริบตาด้วยซ้ำ เมื่อวิ่งตะบึงมา20 กว่าวา ปรากฏมือดีพุ่งตรงมาอีก4 คน สองคนหน้าคือเทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้ง ทั้งสองดึงกระบองเหล็กอาวุธประจำกายจากกลางหลังถือไว้มั่น พุ่งตรงเข้าหาคนผู้นั้นด้วยความเร็วดุจม้าป่า ส่วนอีกสองคนถือคบไฟด้วยมือซ้าย มือขวาถือดาบยาวติดตามมาทิ้งระยะห่างพอสมควร พร้อมกันนั้นยังมีอีกคนหนึ่งเมื่อเห็นมีคนบุกรุกเข้ามา รีบวิ่งเข้าไปในตัวตึกเพื่อแจ้งต่อคนอื่นๆ เทวทูตซ้ายขวาเจียฮุย และเจียจิ้งทะยานเลี้ยวพร้อมเกรงลมปราณห่างไม่ถึง3 ก้าวแต่ก่อนที่ทั้งสองจะบรรลุถึง คนผู้นั้นพลันกระโดดตีลังกาข้ามศีรษะสองเทวทูตซ้ายขวาไป พอร่างตกลงเกือบถึงพื้นกลับเตะเท้าหยิบยืมพลัง ตีลังกาอีกทอดหนึ่งข้ามศีรษะของสองคนที่ถือคบไฟเข้ามาท่วงท่าที่ใช้รวดเร็วสุดบรรยาย ยากนักจะได้พบในยุทธภพ เมื่อคนผู้นั้นทิ้งร่างสู่พื้นห่างออกไป2 ก้าวทั้งสี่คนต่างถูกจี้สกัดจุด มีเคลื่อนไหวเช่นเดียวกับ5 คนแรก เทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้งนับว่ามีพลังฝีมือสูงเยี่ยมยังถูกสกัดจุดโดยมิทันลงมือแถมคนที่จี้สกัดจุดมิได้แตะเนื้อต้องตัวด้วยซ้ำนับว่าเป็นวิชาจี้จุดที่ร้ายกาจพิสดารนักเทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้งยังมิทันรู้ว่าเกิดเรื่องราวใดขึ้นกับตนเองมันทั้งสองขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมิได้แล้วต่างคับแค้นแน่นออกสุดทนทานแต่ทว่าไม่สามารถทำเยี่ยงไรได้นี่เป็นคำรบสองแล้วที่มันทั้งสองคนถูกสยบโดยมิทันได้ลงมือ ครั้งแรกพวกมันถูกเหยาสระเอยี่ยนผิงซึ่งตอนนั้นปลอมเป็นบุรุษสำอางเข้าขัดขวางการสังหารจานจือของพวกมันทั้งยังถูกล่วงเกินด้วยวาจาของเด็กรุ่นหลังแค่นั้นยังไม่พอพวกมันทั้งสองพ่ายแพ้ในสองกระบวนท่าให้กับเด็กทารกเช่นเหยาสระเอยี่ยนผิงทำให้ครั้งนั้นมันทั้งสองมิกล้าปริปากบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ผู้ใดได้รับรู้ มาครั้งนี้พวกมันทั้งสองยังมิทันได้ลงมือกลับถูกสยบไว้อีกครั้งทำเอาเดือดดาลเป็นการใหญ่ได้แต่กลอกกลิ้งดวงตาไปมาในใจต่างคิดตรงกันว่าจะสับคนผู้มาให้ละเอียดเป็นหมื่นชิ้นให้จงได้ คนผู้นั้นยังมิทันได้บรรลุถึงตัวตึกหัวหน้าตึกทั้งสี่อีกทั้งโต๊ะหมอเต็กใต้ซือพร้อมด้วยเลอต้าเต๋ออีกทั้งเสินซื่อสูอวีต่างมุ่งตรงมาพอดีทั้งหมดล้วนเป็นมือดีวิทยายุทธสูงเยี่ยมโต๊ะหมอเต็กใต้ซือถือไว้อดเยี่ยมที่สุดนับว่าครานี้ผู้ที่บุกรุกคงเจอคู่ต่อสู้ที่ยากรับมือแล้ว หยกเหินลมชนชโลธร